สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้า มื้อนี้ยายก็สิลงท่งลงท่าหากินหาอยากอีกเด้อจ้าเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า มื้อนี้ยายออกทำมาหากินก่อน เมื่อวานยายก็บ่อยู่ เมื่อวานยายไปหาหมอเนาะจ้าเนาะ ไปหาหมอ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้าเด้อ ไป ตาทอง ไป
สวัสดีครับ
<laughs> จังได๋ไปชุดนี้นะ โอ้ย มันสิบ่ครบอ้อก้อยไปหมดดิ ไป
ใส่บูท มันต้องใส่บูท
ไป คลิปแรกแหกหมานเด้อจ้า ไป ลงใส่บูทเด้อ มัวแต่แต่งโตไปแหย่เนาะสาวเนาะ ไป ยายสิไปหาไข่มดแดงก่อน จังยายสิมาเอาเด้อจ้ะ เด้อหล่าเด้อ ไป ไปเบิ่งสิได้บ่เนาะจ้าเนาะ คลิปแรกแหกหมานของยายสิหมานบ่ ยายก็เมื่อวานก็ไปทำธุระไปหาหมอเนาะจ้าเนาะ เป็นโรคเบาหวาน ความอันนี้ ไขมัน ความดันเนาะพี่น้อง โอ้ย จะแม่นหลายโรค โรคกระเพาะ กรดไหลย้อน เมื่อวานนี่เพิ่นนัดไป ยายก็ไปเนาะ วันนี้ยายก็สิออกทำมาหากิน มึงยายก็จะหามาเลาะนี่แหละเนาะจ้าเนาะ เลาะแถวเบิ่งนี่ นี่หม่องนี้ละมันสิหมาน นี่หม่องมีน้ำมีในเบิ่ง ไปลุ้นเบิ่ง ไปเรื่อยๆ ได้เอานั่นเนาะจ้าเนาะ ไปเบิ่งเนาะจ้าเนาะ นี่ มีบ่สาวไห้ หาเบิ่ง <laughs> เอา ตาทองว่าห่างๆ บ่ห่างพูน ยายบ่ฮู้ซูมดอกเด้อจ้าเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายแหน่ ให้บ่ทันไข่ หาไปเรื่อยๆ ติ <laughs> สิหมานบ่มื้อนี้เนาะจ้าเนาะ โอ้ย ฮังใหญ่บ่ล่ะเฒ่า เห็นบ่ โอ้ย ฮังใหญ่ๆ มีบ่ล่ะเฒ่า โอ้ย แต่เว้น เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ เอา โอ้ย ฮังใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ แต่เว้นมาแย่ มีอยู่ เฒ่า ปาด ฮังนี่ หมาน หมาน หมานนี่เด้อ เออ มีหยังคุลงมาเฒ่า โอ้ย ได้ฮังนี่ก็พอละ เออ พี่น้องเอ้ย นี่ เอาลงมาเบิ่งก่อน เอเล่เด้อพี่น้องเด้อ เอเล่เด้อ เอาไปเทเถอะเฒ่า เอาหอนแม่มันเบิ่งเนาะพี่น้องน่ะ เห็นบ่ ปื๊ด จะได้เฒ่า ฮะ เอาแม่มานำเฒ่า โอ้ย เอาไปเฮ็ดเมี่ยงเนาะเฒ่าเนาะ แม่มาเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละยายก็หาไปรอนี่เลยเนาะจ้ะเนาะ เอาทุกอย่างเลย เออ หายากกิน เอามาเทเบิ่งเฒ่า เอ้ย บ่ไข่หั่งบักใหญ่มัน เออ เอาไปใส่ต้มปลาค่อใหญ่ นี่ นี่
เอาหางเดียวก็พอแล้วเนาะพี่น้อง
เนาะ เฮ้ย พี่น้อง เห็นบ่ ปาด มันกำลังไข่น้อยเนาะเฒ่า เออ เออ ปืด เอาเฒ่า เคาะ เคาะ เคาะลง เออ เออ นี่ พี่น้อง เอาแม่มันนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปต้มเบิ่ง มันกำลังแต่ไข่เนาะเฒ่าเนาะ ไข่ผากมัน
ไป ครบแล้ว
ไข่ไปเบิ่งหม่องใหม่ เบิ่งไปเรื่อยๆ เบิ่ง เอาไปเรื่อยๆ ได้อันใดกินอันนั้นเนาะเฒ่าเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หากินยากเนาะเฒ่าเนาะ ต้นขิงไคเขื่อนเป็นยาเด้อจ้าเด้อนี่ ดอกมัน พี่น้อง แถวสระเนาะจ้าเนาะ แถวหนอง อู้ น้ำบกแห้งเนาะเฒ่า เป็นจะได้เฒ่า ไข่บ่เนาะ ไข่บ่ไข่ก็จะได้แต่แม่มันก็เอาตัวมื้อนี้เนาะพี่น้อง เออ หากินยาก หากินยากพี่น้องเอ้ย มีบ่ บ่มียายก็สิกินนี่เด้อ อู้ เจ้าขี้เหล็ก เก็บเอาขี้เหล็กดีกว่าเฒ่า ป๊าด นี่ นี่ โอ้ย เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ เออ เออ ไข่บ่เฒ่า โอ้ย บ่ทันไข่ พี่น้องเอ้ย บัดนี้ บ่ทันไข่ก็เก็บเอาขี้เหล็กเฒ่า เก็บขี้เหล็ก ในแม่มันเท่านั้นก็เอาไว้เฒ่าไปต้มใส่ปลา นี่ไป เก็บเอาขี้เหล็กเนาะพี่น้องเนาะ ขี้เหล็กงามๆ เอ้ย มีแต่แม่ ได้แต่แม่มัน ก็สิเก็บขี้เหล็กตัวนี้ แม่มันสิเอาไปต้ม ป๊าด พี่น้อง ต้มใส่ปลาค่อเลยแหละ เอ้ย หาซื้อปลาค่อมา ในสระก็ยังบ่ทันได้สูบเนาะจ้ะเนาะ เออ ตัวใดเพียก็บ่ต้องเอา เอาตัวงามๆ มันเนาะจ้ะเนาะ เอา
เก็บขี้เหล็กมาแกงต้มกันเนาะ
เออ เก็บขี้เหล็กตัว เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะเฒ่าเนาะ ไป ยายก็สิเก็บซอยตาทองเนาะจ้ะเนาะ เออ ขี้เหล็กงามๆ เลย ตาทองเก็บต้นเดียว ได้หอบหนึ่งล่ะ
มันงาม
งามเนาะพี่น้อง เห็นบ่ เฮ้ย เอาไปแกงแซ่บๆ เลย บรรยากาศเนาะ น้ำบกแห้งเลย ยายก็สิเก็บไปเรื่อยๆ สะโทกเก็บมาผุ้น ยายก็สิเก็บมาพี้ นี่เห็นบ่พี่น้อง ยอดงาม ยอดหลาย ปื๊ด มีแต่ยอดเลย เฒ่า เห็นบ่ เอ้ย งาม เฒ่างาม เห็นบ่ เออ มา เบิ่งติล่ะพี่น้อง มา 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 ป๊าด มีแต่ยอดเลย โอ้ย มาผ่อเอาเลยพี่น้องเอ้ย เออ มา โอ้ย งามเลย มาเก็บเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไปแกงแซ่บๆ เลย ป๊าด พี่น้องเอ้ย เก็บแต่บริเวณนี้ก็พอแล้ว นี่เห็นบ่ โอ้ย ต้นนี้ก็พอต้นนี้เจ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย อื่นตาทองมาเก็บ ปื๊ด โอ้ย พี่น้องอะ เห็นบ่ ผู้ยายก็สิเก็บบ่องนี้เนาะ โอ้ย งามแฮง สวัสดีจ้า นี่พี่น้อง ยายเก็บเห็นบ่ เออ งามๆ เลยพี่น้องนี่ ต้นนี้ยายก็สิเก็บซอยตาทองนะจ๊ะเนาะ เออ หลายๆ พี่น้อง มา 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 มาเก็บกันเด้อจ้าเด้อ พี่น้อง เห็นบ่ งามหลากเลยพี่น้อง นี่ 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 เก็บซอยตาทอง เออ งาม งาม งามพี่น้อง งาม เออ พี่น้อง มา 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 โอ้ย หลายหลายพี่น้องเอ้ย หอบไปบักอย่างหลายๆ เลยพี่น้อง จะได้จะทองพูน ต้นนั้นหอบหนึ่ง นี่เฒ่าค่อยลงมาได้ไหม เอ้า มานี่ เออ หลายหลายเฒ่า นี่ข้อยก็เก็บได้หอบหนึ่งแล้ว ปื๊ด นี่ ไปบัดนี้ ยายก็จะไปหูต้ม พูน ไปเรื่อยๆ <laughs> ตัวนี้ นี่หอบหนึ่ง เอ้า เอ้า ปื๊ด พี่น้อง
มาถงถือไว้เฮ็ดหยังนั่น
โอ้ยเนี่ย เอา ป๊าด หอบหนึ่ง เก็บ เห็นบ่พี่น้อง มา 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 เออ พี่น้อง นี่ ได้ฮอดมดแดง ได้ฮอดขี้เหล็ก ป๊าด บัดนี้เอาไปหูดแกงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาเด้อ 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 โอ้โห ได้หลายอีหลี มาเอาเด้อจ้าเด้อ มาเอา อุ้ย หลายยอดหลายเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
หลายยอดหลาย เฮือนเฮาได้หลายอยู่ <laughs> ปาดหิว เดี๋ยวก็สิไปหูดก่อน เดี๋ยวสิมาหูดเนาะ ตาทอง นี่ได้หลายอยู่นี่ เห็นบ่ นี่ก็ได้ เอา บัดนี้ยายก็สิจบคลิป เอามาเก็บขี้เหล็กกับแหย่มดแดงไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ก็ชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า
สวัสดีครับ
ยายรักพี่น้องเด้อจ้า อย่าคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ ขอให้แฟนคลับสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อจ้า สวัสดีจ้าอีกครั้งจ้า